มื้อเช้านี้พ่อบ้านขอละส่วนลงไปแกงไปหายามด่างกับเรายายปอนี่ก็บ่ค่อยอยากไปปานใดดอกว่าเพราะว่าช่วงเช้าๆสิยายปอก็สิได้ซักผ้ากับทำความสะอาดบ้านไปคราวเดียวไปหายามตาด่างกับพ่อว่าซั่นพ่อบ้านเขาละว่าเพราะว่าลอบกับเบ็ดของเราเราใส่ไว้มันบ่ได้หลายมื้อแล้วนะเราก็เลยบ่ค่อยลงไปยามแล้วน้ำเขื่อนนี่ก็ขึ้นแห้งพร้อมในช่วงนี้พ่อบ้านเขาละว่าเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่พายุเข้าฝนนี่ก็ตกแห้งพร้อมด่างที่พากันมาหายามมื้อนี้ก็ได้อยู่ดอกปลาแต่ก็บ่ค่อยได้หลายปานใดส่วนมากปลาที่พากันได้มื้อนี้ก็มีแต่ปลาตะเพียนแล้วก็แซ่บแห้งพร้อมเด้เพราะว่าปลาตะเพียนช่วงนี้มันมันแห้งคักนะพากันยามด่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พอดีพอดีฝนกำลังสิเริ่มตกก็ไคแน่แต่ว่ายายกับพ่อบ้านนี่บ่ได้พากันอยู่ไกลฝั่งก็เลยขึ้นทันท่าจังซั่นโอ้ยพากันเปียกหมดคักเลยล่ะกลับมาฮอดบ้านแล้วแล้วบัดยายปอก็สิเอาปลาที่ได้มานี่มาคั่วเฮ็ดตากแห้งแล้วก็สิแบ่งไว้ทาลาบกินพร้อมเด้เพราะว่ามื้อนี้ยายปอคิดอยากกินลาบปลาเพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้วเห็นปลาตะเพียนมันๆช่วงนี้เอามาลาบกินคือสิแซ่บยายปอก็เลยคิดอยากบัดนี้ก็เลยบอกให้พ่อบ้านเราออกไปนาไปหาเก็บเอาผักมากินกับลาบปลาหลายๆเด้อเฒ่ามันค่อยแซ่บคั่วปลาหมักปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วบัดนี้ก็สิเอาปลาออกตากแดดเพราะว่าถ้าเอาออกช้ากว่านี้ย้านมันบ่แห้งเพราะว่ามื้อนี้มันก็แดดบ่ค่อยดีปานใดว่านี่ก็มักใส่ตู้เย็นไว้บักหลายได้ปลาบ่ได้เอาออกตากแดดเพราะว่ามื้อวานนี่แดดบ่ค่อยดีปานใดนะก็เลยบ่ออกตากเอาปลาออกตากแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วบัดนี้ก็สิกลับมาเฮ็ดกับข้าวต่อแต่บัดนี้เพราะว่าตอนนี้ยายปอนี่เริ่มสิหิวข้าวแล้วพ่อบ้านข่อยนี่ก็คิดว่าสิบ่กินนำยายปออีกคือเก่านั่นล่ะมื้อนี้ก็ได้เพราะว่ามื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาเห็นเรากินข้าวเช้าก่อนแล้วค่อยออกไปหายามด่างนะก็เลยคิดว่าเราบ่อยากให้พ่อบ้านเราต่อยหมากลิ้นฟ้าให้มื้อนี้คิดอยากกินก้อยหมากลิ้นฟ้ากับลาบปลาคือสิแซ่บเพราะว่าก็บ่ได้กินโดนแล้วหลายคักหลายแน่บักลิ้นฟ้าช่วงนี้หลายหลายหลายแห้งหลายจะว่ากินนำบ่ทันแก่ถิ่มกระพองกันคิดพ้อยามเจ้าของบ่มีเนาะบักลิ้นฟ้าอุ้ยพากันคิดอยากกินคักกินแน่หน่วยละยี่สิบ สามสิบบาทจังซี่ก็พากันกล้าซื้อกินเด้เพราะว่าคิดอยากต่อยเอาหมากลิ้นฟ้าพอแล้วแล้วบัดยายปอก็สิเอาเนื้อปลาที่ปั่นไว้แล้วนี่มาลวนๆนี่ยายปอก็สิลวนใส่รสดีเด้เพราะว่าถ้าลวนใส่รสดีแบบนี้ยายว่ามันค่อยแซ่บเอาเนื้อปลาที่ลวนไว้แล้วไปพักไว้ให้มันเย็นซะก่อนให้ยายปอค่อยสิไปเฮ็ดลาบแล้วก็สิเอาหมากลิ้นฟ้าที่พ่อบ้านเขาลต่อยให้นี่มาเผาไฟก่อนบ่ได้เฮ็ดก้อยหมากลิ้นฟ้ากินโดนแล้วนะก็เลยคิดอยากแต่ก่อนนี่พ่อบ้านเขาละพาก้อยกินดีดีได้หมากลิ้นฟ้าแต่ว่าทุกมื้อมีหลายแล้วก็บ่พากันคิดอยากพอตอนที่พ่อบ้านเขาละพาไปเที่ยวพิษณุโลกเฮ็ดหมากลิ้นฟ้าเกิดอยู่นำข้างทางเป็นหมากหลายหลายพากันสะออนว่าซั่นเพราะว่าอยู่บ้านยายปอแต่ก่อนนี่บ่มีหมากลิ้นฟ้าเกิดอยู่นำข้างทางแล้วก็เป็นทางหลวงพร้อมบ่รู้ว่ามีเจ้าของบ่มีเด้แต่ว่าก็พากันจอดเอาคือเก่าเพราะว่าเห็นหมากลิ้นฟ้าแล้วก็พากันสะออนแฮงคักนะบัดนี้ก็มาเบิ่งวิธีการก้อยหมากลิ้นฟ้าสูตรยายปอก็สิเอาเกลือผงหนอกผงนัวน้ำปูน้ำปลาน้ำปลาร้าลงไปใส่แล้วก็สิเอาบักนาวนี่ลงไปใส่พร้อมตามด้วยข้าวคั่วกับพริกป่นบัดนี้ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดีๆแล้วก็ซีมเบิ่งแซ่บแล้วแล้วบัดนี้ก็เอาหอมรวมที่เฮาเตรียมไว้นี่ลงไปใส่ก้อยหมากลิ้นฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลียวเบิ่งจังซี่ก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บก็สิตักใส่ถ้วยไว้เพราะว่าก็สิไปเฮ็ดลาบปลาต่อนะบัดนี้ก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดลาบปลาสูตรยายปอก็สิเอาเกลือผงหนอกผงนัวน้ำปูน้ำปลาน้ำปลาร้าลงไปใส่แล้วก็ตามด้วยพริกป่นกับข้าวคั่ว บีบบักนาวลงไปใส่ลาบปลาให้มันสมแหน่จักหน่อยมันก็แซ่บบัดนี้ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดีๆแล้วก็ซีมเบิ่งแซ่บแล้วแล้วบัดนี้ก็เอาหอมรวมที่เฮาเตรียมไว้นี่ลงไปใส่คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันอีกรอบแล้วก็ซีมเบิ่งแซ่บแล้วแล้วก็ตักใส่จานฟ้าวหาพาข้าวไปกินเพราะว่าตอนนี้ยายปอเริ่มหิวข้าวแล้วอันข่อยเราก็บ่กินนำคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้เราลงไปแกงไปหาใส่เบ็ดปลาโดแล้วเพราะว่าตอนที่พากันยามด่างเห็นปลาโดบ่อนตัวใหญ่ใหญ่พ่อบ้านข้อยก็เลยไปหาใส่เบ็ดไว้ถ้าเพิ่นได้ไปหาอยากหากินจังซี่มีแต่มันไปนาพ่อบ้านข่อยบ่ให้กินข้าวเบิดมื้อก็ได้เพราะว่าเลามันแฮงคักนะ